มาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้อยากกินน้ำพริกกะปินะคะเราก็จะมาทำน้ำพริกกะปิค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ ตำกุ้งแห้งก่อนนะคะ อันนี้กุ้งแห้งนี่เราก็เอาไปแช่น้ำร้อนให้มันนิ่มๆก่อนนะคะ ไม่งั้นมันตำยากเนี่ยเราก็จะตำ กุ้งแห้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้กุ้งแห้งเนื้อนะคะเนี่ยเป็นเนื้อล้วนๆเลยไม่มีเปลือก ความละเอียดเราก็จะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป ใช้กะปิ นี่ยี่ห้อนี้นะ ไอเราก็เป็นนักกักตุนเนี่ยอันนี้ซื้อมาใหม่ <laughs> กระปุกใหญ่กว่าเดิม ยังไม่ได้ใช้เลยเอากะปิอันนี้หมดกันนะเราก็จะห่อใบตอง เอาไปใส่หม้อทอด เสร็จแล้วเราก็จะห่อนะห่อง่ายๆเลย นี่ แล้วก็กัดด้วยไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่ก็ตั้งไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ตั้งไว้สิบห้านาทีกินออกแล้ว ยังไม่ถึงเลยได้แค่สิบนาทีเอาปิดกัน เดี๋ยวเรามาเบิ้งกัน ร้อนร้อน โอ้หอมมากอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะ นี่เราเป็นคนที่ชอบกินน้ำพริกกะปิต้องใส่กุ้งแห้งไม่รู้เป็นไรถ้าไม่ใส่แล้วมันเหมือนมันไม่นัว มันบ่แซ่บ มันเริ่มกันเลย นี่เราก็จะใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกพริกอันนี้พริกปลูกเองล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมแล้วก็พริก นี่ นี่กะปิ หอมมากอะ แต่จริงๆเราเป็นคนตำน้ำพริกกะปิอร่อยนะ
ชมตัวเองไปแล้วหนึ่งกลุ่ม
เรามีความรู้สึกว่าน้ำพริกกะปิอ่ะมันทำยากจะให้อร่อยถูกใจทุกคนอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ก็เลยไม่ทำให้ใครกิน
เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำตาล อุ้ย เกือบ เกือบเลยครก ไม่หวานหรอกน้ำตาลเนี่ย ตามด้วย มะเขือพวงบุบุนิดนึง มะนาวเรามีเยอะก็ใส่เข้าไป กินเองอ่ะชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เข้าไปนะคะ อืม แล้วก็ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ ทำให้มันข้นๆนะคะ ก็จะใส่น้ำต้มสุกไปนะคะอย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลาน้ำปลามันจะเค็มนะคะ อืม ขอน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะให้มันออกหวานนิดๆอันนี้มันยังออกเปรี้ยว นี่น้ำพริกกะปิของเรา เราก็ใส่แค่นี้เองผงชูรสเราไม่ใส่นะคะเพราะเราไม่กินผงชูรสฝีมือทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้วผงชูรสไม่ต้องเลยค่ะ อือหืออร่อยมากปิดจบด้วยลูกโดด โหอร่อยมากน้ำพริกบอกเลย อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะ เพราะว่าในกุ้งแห้งมันก็มีความเค็มใช่ไหมกะปิมันก็เค็มอยู่แล้ว แล้วเราก็ตัดด้วยมะนาวกับน้ำตาลปี๊บแค่นั้นเอง แล้วก็ใส่กุ้งแห้งใส่ มะเขือพวงเข้าไป แล้วก็ใส่ลูกโดด อื้อหือข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันนี้ นี่ อื้อหือ เลิศ มะนาวหมดไปสองลูก โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะ วันนี้ มีน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิตำเอง แล้วก็มี กระถินริมรั้ว แล้วก็มี มะเขือพวง ปลาทูทอด อันนี้ชะอมปลูกเองนะคะ แล้วก็เอามาทอดไข่ แล้วก็อันนี้มะระขี้นก ยอดมะระขี้นกไม่เคยกินนะคะ ครั้งแรกในชีวิตจะลองดู อันนี้เขาเรียกว่าอาหารปลอดภัยนะคะ ทำเองแล้วก็กินเอง นะจ๊ะ อยากจะลองกินมะระขี้นกนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของรอบบ้านนี่แหละ พริกก็ปลูกเอง
ป่ะหิวแล้วไปกินข้าวกับน้ำพริกกะปิกันนะทุกคน น้ำพริกกะปิแสนอร่อยค่ะ